Legender มาให้จบมีครบทุกสี วันนี้มาสีขาวหลังคาดำ Legender รุ่นพิเศษตกแต่งจากโรงงานปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สวยๆแจ่มๆ ใครที่ต้องการหา Legender พี วี Premium Sport มาแล้ว สีขาวรุ่นพิเศษ ยางใหม่ สี่ เส้นตัวท็อป สองจุดแปด Sigma โฟร์ เครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบ สองร้อยสี่ แรงม้า ขับดีขับสนุก พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุย คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เมื่อก่อนก็ถือว่าราคายังแรงอยู่ เพราะว่าราคาเปิดตัวรถใหม่มาตอนนั้น หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตอนนี้มงคลคาขายในราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ประหยัดไปเกือบ แปดแสน นะผู้ชมที่ใครอยากจะได้ พี วี Premium Sport ตัว Full Option ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไว้ทั้งภายนอกและก็ภายในเป็นรุ่นพิเศษใช้งานยาวๆ ยางใหม่ สี่ เส้น อดใจไม่ไหว อยากจะได้ Fortuner รุ่นพิเศษก็จัดให้แล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ราคาดีที่สุดมั่นใจกับ Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช้าไม่ทันจัดไปครับ